สวัสดีครับร้านอวยพรพระเครื่องครับวันนี้มีวัตถุมงคลดีๆมาแนะนำเช่นเคยครับเป็นเหรียญพญาเต่าเรือนนะครับหลวงปู่แขก ประภาโสนะครับผมรุ่นมหาลาภปลดหนี้นะครับวัดสุนทรประดิษฐ์นะครับ ออกในปีสองห้าห้าเจ็ดปัจจุบันสองห้าหกเจ็ดผ่านระยะเวลามาแล้วสิบปีนะครับ หลวงปู่แขกเป็นท่านเป็นเกจิชื่อดังนะครับผมว่าท่านสำเร็จวิชาพวกกสิณพวกกสิณลมนะฮะ ท่านสามารถยก นะครับ หม้อน้ำมนต์ใส่น้ำมนต์เต็มๆหนักๆได้มือเดียว จนคนก็แปลกใจมันยกขึ้นมาได้ไง เดี๋ยวผมใส่แทรกแทรกคลิปไว้ข้างหลังนี้นะ ไม่มีอาการเกร็งกล้ามมือกล้ามกล้ามมือเลยนะกล้ามเนื้อมือเลยนะครับแปลกมาก เคยผมเคยไปกราบท่านอยู่หนหนึ่งฮะใกล้ๆปลายนะครับก่อนที่ท่านจะละสังขาร อาจจะได้ไม่ได้ไปกราบท่านหลายหนนะครับได้แค่กราบคนเดียวเพราะช่วงนั้นก็ นะครับยังยังเพิ่งเพิ่งออกจากราชการเพิ่งลาออกมานะครับก็เลยไม่ค่อยได้ไปพบเกจิองค์ไหนเท่าไหร่ นะครับ ส่วน พญาเต่าเรือนนะครับเหรียญพญาเต่าเรือนเนี่ยคนพระเกจิองค์แรกที่ท่านทำก็คือที่ทำก็คือหลวงปู่หลิวนะฮะ ท่านดูเคสจากเรื่องของพระไตรปิฎกที่พุทธเจ้านะครับพระพุทธเจ้าเราเนี่ยสมณโคดมพระสมณโคดมเนี่ยท่านเคยเกิดถวายพระชาตินะครับเป็นพระโพธิสัตว์เป็นพญาเต่า นะครับ แล้วก็มีคนเรือล่มท่านเองก็ยอมกลิ้งตัวเองมานะฮะ ให้ตัวเองตายแล้วก็เป็นอาหารนะครับของคนที่มาติดเกาะบนเรือเออบนบนเกาะนั้นนะฮะที่ท่านอยู่ ท่านเป็นบารมีนะฮะเหมือนกับพระเกจิครูบาอาจารย์หลายท่านที่บำเพ็ญบารมีเพื่อที่เป็นเจ้าอนาคต อย่างองค์ปัจจุบันก็หลวงตามาวัดถ้ำเมืองนะท่านก็พยายาม นะครับบำเพ็ญบารมีเพราะว่า คนที่เป็นพระเจ้าอนาคตเนี่ยต้องบำเพ็ญบารมีสูงแล้วก็ ต้องอาศัยระยะเวลานานมากนะครับ นานมากสะสมกำลังบุญนะครับอย่างที่หลวงตามาท่านบอก นะครับอันนี้ พระเกจิอาจารย์ที่ท่านรู้ท่านก็เอามาสร้างเป็นพญาเต่าเรือนก็ช่วยทั้งเรื่องของป้องกันภัย นะครับความอุดมทรัพย์นะครับโชคทรัพย์ต่างๆโชคลาภต่างๆก็จะมาสำหรับคนที่บูชาพญาเต่าเรือน นะครับอย่างที่บอกนะครับพระเกจิที่เริ่มองค์แรกก็คือหลวงปู่หลิว นะครับเหรียญรุ่นนี้ก็ถือว่าเป็นรุ่นหนึ่งนะครับของหลวงปู่ นะครับหลวงปู่ หลวงปู่แขกนะฮะเนี่ยหลวงปู่แขกรุ่นหนึ่งนะครับเหรียญเต่ารุ่นหนึ่งนะครับ เป็นเหรียญเต่ารุ่นหนึ่งผมให้ชมความงามสวยนะครับผม ทองแดงรมดำแล้วก็จะมีหมายเลขนัมเบอร์ตรงนี้ แล้วก็จะมีโค้ดเต่า ปัจจุบันก็หายากกันแล้วนะครับ หายากเพราะว่าคนมีวัตถุมงคลหลวงปู่แขกก็เก็บสะสม พอมีประสบการณ์กันเยอะอยู่สมควรนะครับผม มีเท่าไหร่ก็เก็บเก็บกัน ครับ ต่างชาติก็เช่าบูชาออกไปเยอะ แกใจดีนะผมเคยไปนั่งกราบไปนั่งคุยท่านครั้งหนึ่ง ใจดี อย่างที่บอกเสียดายไปกราบรู้สึกสองคนเองไหม ได้เคยไปกราบสองหน นะครับ รายการนี้มาพร้อมกล่องเดิมๆนะครับ หลวงปู่แขกร่วมมหาลาภปลดหนี้นะครับพิธีพุทธาภิเษกอุโบสถวัดสุนทรประดิษฐ์ สองห้าห้าเจ็ด นะครับ ปัจจุบันร้านก็เหลือวัตถุมงคลหลวงปู่แขกน้อยมากแล้วนะครับใกล้จะหมดทุกรายการละ รายการนี้นะครับถ้าท่านลูกค้าท่านใดนะครับสนใจติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องนะครับโทรศูนย์ เก้า หก เก้า ห้า สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ยังไงฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่ง และท่านจะไม่พลาดทุกรายการวัตถุมงคลดีๆจากร้านอวยพรพระเครื่องขอบคุณครับสวัสดีครับ
เวกโพจังคาสันเตเตสัพพทัตตินามุนินาสัมมาทังคาถาภาวิตาภหุเลกตาสัมวัตตันติอภิญายเนปานายจะโพธิยาเอเตนะสัญญวันเจนะโสติเตโหตุสัมปทาเอกัสมิงสมัยเยนะโสโมคคัลลานัจจกัสสมังคิราเนตุกิเตนิสวะโพธังเกสันนเตสยิเตยตังอภินันทิตวาโลกามุนทิงสุตังคะเตเตนะสัญญวันเจนะโสติเตโหตุสัมปทาเอกทานุมโนจาปิเกรัญเยนะปิเวริโตจนตันเตเรนะตนเยวปนาเปตวานะสาธนังสัมโมทิตวาจะหาปาทาธัมมาวุฒานิทานาโสเอเตนะสัจวันเตนะโสติเตโหตุสัพพทาปะเหนาเตนะอาปาทาตินันนัมติมเหสินังมังคานะกิเลสาวปัตตานุปันติธรรมตังเอเตนะสัจวันเจนะโสติเตโหตุสัมปทา วิจโยธัมโมโลเกอนุตตโรสัพพสัตตหิตตายตังตวังกันหายเทวเตปริวัติเตราชตันเตมนุเสยมนุเสหิภาวะเกปยังเกนาเกวิเสมุเตอาการมรเนนวาสัมปัสมามรณาโมโตตเมตวาการมาริตังตัสเสวะอนุภาเวนะโหตุเทวสุเขสทาสุตเสลังสมาทายธัมมังสุจริตังจเรตัสเสวะอนุภาเวนะโหตุเทวสุเขสทาริกิตังเจนิตังพุทธังสารนังวาจนังคโรปเรสังเทสนังสุตวาตัสสะอายุภวะเต เท เวตังเทวานังสามกรภาจเทวานังสุริยันจะปะมุญญาตาสเสภุมโมจะเทวานังพุทโธลาภะภเวสติเทโวสุขโนจะมหาลาภังโสโรราโหเกตุจะมหาลาภังสัมภพยังวินาสันติสัมปโรคังวินาสันติสัพพโรคังวินาสันติลักขณาหังวันทาวิสัพพทาสัพเพเทวามังปาลยันตุสัพพทาเอเตนะมังคระเทเทนะ สัพพะโสติ ภวันตุ